ตอนนี้เราก็นั่งพักหายเหนื่อยแล้วนะคะ เราไปเล่นต่อกันเลย ปีนได้ไหมลูกปีนนี้ ปีนไม่ได้ มันสูงมันชันใช่ไหมลูกแม่ก็ปีนไม่ได้เพราะถุงเท้าลื่นด้วย ลงล่างไหมลูกลงล่างไหมถ้าลงล่างต้องไปทางนี้ลูก ดูตัวพี่ดิโอ้โหพี่กลับมาแล้วไปเถอะ โอ้ น้องเดี๋ยวแขนอย่างไว ไม่ไม่จ่าย เดี๋ยวเราไม่จ่ายด้วยลูกมานะ โอ้ยโอ้ย นี่อยู่ชั้นล่างแล้ว เหนื่อยมาก โอ้ย โอ้ น้องเดี๋ยวปิ้วแล้วปิ้ว ว้าย โอ้ยเมื่อกี้น้องโมเดลนุ่นขึ้นไปถึง ชั้นสามนั่นเลย แล้วก็ชั้นสอง หลายชั้นเลยนะ สนุกไหมน้องโมเดล สนุกไหมคะไม่ไม่เก็บไม่ติดกิ๊บแล้วกันอย่ากิ๊บหลุดหรอก เล่นเล่นจะกิ๊บขาดเลยเนี่ยเนี่ยดูดิ สนุกไหม ไหนหันมาหาแม่ก่อนสนุกไหมคะ สนุกชอบไหมคะชอบโอ้โหไปแล้วต่อเลยไปโอ้โหไม่เหนื่อยเลยแม่น้อยเหนื่อยเหนื่อยจะแย่เลยเนี่ย น้องโมเดลไม่รู้จักเหนื่อยเลย อืม ไหนดูพี่เนี่ยดูพี่เห็นนะพี่เล่นอะไรเดี๋ยวดิ โอ้มันหมุนได้นะน้องเดลไปลองหมุนสิลูก น้องเดลหมุนสิ มาหมุนสิลูกอ่า เห็นนะหมุนได้นี่หนูอ่ะอันนี้มั่งอันนี้มั่งเออ อ๋ออันนี้มีกังหันด้วยลูก
เจอ เจอสะกดจริง
โอ้โอ้น้องโมเดลอันนี้น้องโมเดลยังไม่ได้เล่นนะนะ เนี่ย เอ๊ะ โอ้โหโอ้โหน้องโมเดลอันนู้นน้องโมเดลยังไม่ได้เล่นเลยนะน่ะเนี่ยเนี่ยอันนี้น้องโมเดลยังไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ย น้องโมเดลลองต่อสิ เนี่ยนะไม่มีอ๋อ น้องโมเดลเป็นไอศครีมเหมือนน้องโมเดลเลยนี่ที่ตักไอศครีมเนี่ยแต่ว่าหายไปหมดแล้วเนี่ยอยู่ไม่ครบแล้ว มีไอติมด้วยมีแตงโมมีอมยิ้ม ฮะ โอ้เหมือนของน้องโมเดลไหมคะ หนูน้องโมเดลจะเล่นรถไฟต่อรถไฟ อืม น้องไม่ได้ต่อต่อ ได้ไหมคะลูก อืม ต้องเอาอันนี้ลูก เดี๋ยวใจเย็นๆลูกต้องใจเย็นๆลูก เดี๋ยวน้องเดวเขาจะต่อเขาต่อรถไฟ ไอ้ไม่ได้ต่อรถไฟน้องเดวจะต่อรางรถ แต่ว่าเป็นรถไฟ เป็นรถไฟ เดี๋ยวแม่ต่อรางให้ก่อนโอเคไหม แม่ต่อรางให้เดี๋ยวจะใส่รถไฟ สไลด์ปิ้วเลยลูกเป็นแม่เหล็กลูกอันนี้มันเป็นแม่เหล็กดูดกันนะเป็นแม่เหล็กดูดกัน ดูดไหมลูกมันดูดไหม ไม่ดูดแล้วลูก นี่ไงดูดแล้วไงลูก นี่ไงดูดแล้วลูกนี่น้ำแนว เดี๋ยวน้ำแนวไปโน่นละ โอ้ โอ้ ขี่ดีๆลูกอย่าล้มลูก โอ้ย เออขี่กลางลูก โอ้โอ้จะขี่ไปไหนคะจะขี่ไปเที่ยวไหนคะเนี่ยโอ้จะขี่ไปเที่ยวไหนคะเนี่ย อันนี้ขี่รถยังไม่ได้ขี่รถเลย เดี๋ยวนั่งกันนั่งรถกัน เออนั่งรถกัน โอ้โห โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้ว วันนี้ขี่รถกลับมาแล้ว ขี่ไก่กุ๊กกุ๊กกลับมากัน ไก่กุ๊กกุ๊ก เอาไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยสไลเดอร์เหรอเอาสีชมพูบ้างไหมสีชมพูอ่ะ เดี๋ยวสีชมพูไหมลูกสีชมพูยังไม่ได้สไลด์เลยนะ ไม่เอาเอาสีนี้อ่ะมา สไลด์มา ฟิว ฟิว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ชอบเลยแล้วไม่ได้ชอบลูกบอลเหรอลูก เดี๋ยวชอบลูกบอลเหรอคะ โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวนะกางขากางแขนเลย ขึ้นตรงนี้ก็ได้หรอกถ้าหนูจะไปอีกอะขึ้นตรงนี้ก็ได้นะ นี่นะไม่ได้ทำกางขากางแขนเลยลงนอนกางขากางแขนแล้วก็นั่นเลย นะไม่ต้องนะไปขึ้นตรงนู้นก็ได้นะเนี่ยขึ้นตรงนู้นก็ได้นะเนี่ยมีที่ขึ้นนะลูกขึ้นได้ไหม อ๋อขึ้นไม่ได้ต้องไปขึ้นตรงนี้อ่ะไปไปค่อยๆลงนะอย่าตกลงไปอีกนะ เดี๋ยวแม่ว่าเล่นไอ้นี่นมนวมอ่ะไอ้ที่เป็นนมนวมมาลูก เนี่ยต่อยได้เลยนะ เออเออเออเตะด้วย โอ้ยโดนกล้องไม่สั่นเลยน้องเดวเดวนั่นเดี๋ยวให้สไลด์ลงไปไปงุ้นกัน เดินไปงุ้นแล้วเดินมาหาแม่กันจะสไลด์เหรอลงหรือว่าไง อ๋อสไลด์สีชมพู อ่ะอ๋อแม่จับสไลด์สีชมพูอ่ะอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่มาเลย เดี๋ยว เดี๋ยวมาสิเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มา โอ้ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวโยนบอลขึ้นสไลเดอร์ น้องเดียวโยนบอลขึ้นสไลเดอร์เหรอลูก ไหนน้องเดียวโยนบอลขึ้นสไลเดอร์ได้เนี่ยโยนบอลมาเออตาตั้ม โอ้ย เออเหนื่อยสไลเดอร์อีกอ่ะไปสไลเดอร์อีกไป กัดอกด้วยลูก เอ้ย โอ้โอ้เออเออเออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปเลยไป โอ้ยดึงเลยดึงเลยดึงดึงเลย ดึงเลย โอ้ย กระโดดกระโดดอ่ะโดดอีกน้องได้โดดอีก ไอ้ เด้งเลย ใครจะแอบ โอ้ยหัวโดนลูกเนี่ยมันให้กอดนะนั่งได้นะเนี่ยนี่กอดเกาะเนี่ยลูก เนี่ยกอดกอดปีนเลยเอาขาขาปีนเนี่ย มันนั่งเนี่ยสำหรับนั่งเนี่ย แบบแบบแบบขึ้นไปนั่งอ่ะนี่งานนึงเนี่ยเนี่ยอันนี้เนี่ยเนี่ยนั่งอันนี้ มันไม่ได้ปีนหรอกมันนั่งไงสำหรับนั่งกอดอะลูก เออจับกอดอะนั่งกอดได้ปะ เนี่ยน้องไปลองปีนนะปีนได้ไหมลองปีนจับข้างบนดิ โอ้ยอันนี้ก็มีเหรอลูก โอ้ โอ้ยเวียนหัวเลยโอ้ยเวียนหัวไหม เราไม่ได้จะเข้าเป็นเดี๋ยวจะเข้าไปดีๆเหรอลูกแม่ยังไม่หายเหนื่อยเลยนะ เร็วเดี๋ยวนี่มาเดี๋ยวดูนี่มาเดี๋ยวดูนี่ อุ้ย สีเหลือง สีสีอะไรคะ บูฟ้า อ่ะเลดแดงอยู่ไหนเลดแดง ของเลดแดง อันนี้สีอะไรคะ สีเหลืองมาไปโอ้ไปกิ้งกิ้งน้องไม่ได้จะกิ้งกิ้งเหรอลูก ไปกิ้งไปแล้วก็กิ้งกลับมาด้วย หายไปเลย เดี๋ยวน้องเดียวเอาตีนกันแล้วโอ้โห โหรุนแรงมาก โอ้โห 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 โอ้ โอ้ มามากลับมาหาแม่อีกแล้ว เร็วมาเร็วมาแล้วเร็วเร็วเร็วใครจะผ่านด่านต้องผ่านด่านให้ได้เร็วโอ้โหมาแล้ว โอ้โห โอ้ยโอ้ย ทิ่มเลยหน้าทิ่มเลย หน้าทิ่มเลย โอ้ยน้องเดวมีนี่ด้วยนะนี่ นี่ อุ้ย โอ้ย น้องเดวโอ้โหโอ้โหเขาเล่นไงคะลูกเล่นให้แม่จ๋าดูหน่อย แอปเปิ้ล อันนี้ส้มอุ้ยเดินทางไปทางไหนดีอ่ะอุ้ยเดินทางไปงี้ อุ้ยนี่ อันนี้ลูกแพรเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะอ่ะ อ่ะเอาเดี๋ยวให้ตรงนี้หรออ่ะปึ๊บเอาหมุนมาหนูจะไปทางไหน เดี๋ยวไม่เอาเบื่อ เบื่อเดี๋ยวแม่ตรงนี้ โอ้ย โอ้โห ไปใหม่ไปใหม่ชอบชอบเอาใหม่เอาใหม่อีกเอาไหนลูก มาเดี๋ยวไปยิงลูกบอลป่ะ ยิงลูกบอลไหม เอาลูกบอลไปยิงป่ะ เอาลูกบอลไปยิงไหม ไปยิงลูกบอลป่ะหรือไม่ยิงยิงป่ะ ยิงนะยิงแล้วเก็บลูกบอลนี้ไปก่อนนี่ต้องลูกบอลนี้ลูก อ่ะเก็บลูกบอลนี้ไปก่อน เอาไปแค่นี้พอเดี๋ยวเราจะไปยิงลูกบอล โอ้ยลูกบอลร่วงละ เดี๋ยวลูกบอลใส่รูกันลูกนี่รูตรงนี้ลูกนี่นี่รูตรงนี้เนี่ยนี่นี่รูตรงนี้ค่ะลูก ใส่แล้วค่ะ อ่ะใส่ไปอีกลูกทำไมใส่ไปอีก ใส่ไปอีกที่มือหนูอ่ะใส่ไปอีกที่มือใส่ลงไปให้หมดเลยลูก อ่าที่แม่ก็มีนะลูก ใช่ละ ใช่ละนี่ที่มือแม่อีกลูกอ๋อเต็มแล้วลูก เดี๋ยวรอยิงนะ อุ้ยตกใจมาเดี๋ยวไปเลยมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว มาเดี๋ยว มาเดี๋ยวไปไหนฮะ มาเดี๋ยวตกใจมาเดี๋ยวหนีไป เสียงมันดังเหรอลูก แต่มันดังแม่ก็ตกใจเลยแม่ไม่คิดว่ามันจะดังขนาดนี้ มาเดี๋ยวลองยิงอันนี้ไหมลูก นี่แม่ลองยิงก่อนเดี๋ยวอยู่เนยอยู่ตรงนั้นแม่ลองยิงก่อน เนยเนยต้องถุงตะข่ายนะเนยมาตรงนี้ โอ้มันเสียงมันดังแต่ลูกมันไม่ไปไหนเลยนะ ดูสิเสียงมันดังที่เฉยที่เห็นลูกไปไหนเนี่ย โอ้ ไม่เอาเนาะน้องเนยเนาะเสียงดังเนาะ อ่ะลงล่างกันดีกว่า โดนมัน เดินบอลไปนี่เลยมึนเลย คุณน้องเดียวลงแล้วน้องเดียวลงน้องเดียวลงทุลักทุเลเลยเดี๋ยวไปกระโดดไหมล่ะดูดูดูพี่กระโดดเด้อ โอ้โอ้ โอ้ย เอาเดี๋ยวไปเจอเพื่อนละ มีเพื่อนกระโดดละ โดดโดด โอ้โห ล้มมั่งล้มมั่ง โอ้โอ้โอ้ สนุก สนุกใหญ่เลย โอ้โอ้โอ้ กระโดดไม่รู้จักเหนื่อย นี่นี่ค่ะทางนี้เนี่ยน้องเดวทางนี้ค่ะนี่นี่ไปทางนี้มั่งดีกว่าผ่านด่านนี้มั่ง ไปด่านนี้มั่งหลบเนี่ยเฮ้ยคานหนูต้องคานลูกหนูต้องคานโอ้โห รุนแรงรุนแรงมากเลยเดี๋ยวรอแม่ก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปหรอกรอแม่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวรอแม่ตรงนี้ก่อน ยาฮูยา โอ้ดูด่านที่เยอะมากเลยนะ เยอะมาก อะเดี๋ยวสไลเดอร์สินะ รอแม่ก่อนนะ รอแม่ป่ะเดี๋ยวเราจะไปก่อน กัดออกหนึ่งสองสามไปเร็วนี่พร้อมกันเร็ว หนึ่งสองสามลงเร็วเร็ว เราเดี๋ยวมีเพื่อนหลายคนละ ไปสไลเดอร์วะสไลเดอร์เลยลูกเดี๋ยวไปสไลเดอร์เลยนะลูก อ่ะเราพร้อมกันหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมาเร็ว <laughs>
Oh no!
หนูอย่าเจ็บนะลูกอย่าเจ็บนะไม่เอานะลูกไม่เอางี้นะน้องโมเดลไม่เอานะคะลูกอย่าเจ็บ
Oh no!
อย่าเจ็บลูก น้องโมเดลลงช้าเขาเลย โอ้โห มามาแอบป่ะเขาจะแอบบอลบอลใต้บอลเราไม่ได้แอบไหม หืมแอบลูกบอลนะ เดี๋ยวจะไปสไลเดอร์ ไปสไลเดอร์อีกสไลเดอร์อีก โอ้โหกระโดดเลย โอ้โห หนูหนูเดี๋ยวคอหักนะลูก เล่นดีๆลูกเล่นดีๆลูกเล่นดีๆลูก เล่นดีๆลูก เดี๋ยวเจ็บ นี่ต้องเอาเอาขาลงงี้นะลูกไม่เอาหัวลงนะ ดูก่อน ปิ้ว ปิ้ว โอ้ โอ้โห โอ้ โมเดลยังไม่เหนื่อยเลยอะโมเดลเหนื่อยยังลูก ยังอะ โอ้ยังไม่เหนื่อยเลยเหรอคะ โอ้ยังเล่นได้อีกเหรอคะ โอ้ โอ้เอาแยะเอาแยะชอบจังเลยเนี่ย เอาเอาไปโอ้ ยอุ้ยหายไปเลยเอ๊ะโมเดลหายไปไหนอะ อ้าว โอ้ โมเดลหายไปไหนอะ โอ้ โมเดล เดี๋ยวคว้างบอลใส่หน้าแม่นะ เออ เนี่ยน้องโมเดลขี่นั่นดิเนี่ยเนี่ย เออนี่นี่เนี่ยที่หนูเดินผ่านไปน่ะนั่นน่ะอันนั้นน่ะขี่นั่นน่ะ ขี่เลยกระโดดขี่เลยเออ เออขี่ได้เปล่าเห็นไหมหมดเวลาแล้วลูกปะเดี๋ยววันหลังมาเล่นใหม่ไปเล่นรถไฟกันดีกว่าเล่นรถไฟไหม ไปเล่นรถไฟกันไปหมดเวลาแล้วพี่ก็มาตามแล้วปะ ไปวันนี้น้องโมเดลขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายก่อนน้องโมเดลบ๊ายบายกันนะดึงอย่าเข้าดึงนี่นี่นี่มาฟังแม่ก่อนบ๊ายบายก่อน มาเดลบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวจะจะเล่นต่อ